Items ที่เราไปถอยมาตอนไปจีนนะคะ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะคะ Moisturizer แบบเข้มข้นของ Color Key ค่ะ ตัวเนี้ยเนื้อมันข้นมากเลยนะทุกคน คือเขาไว้ใช้สำหรับคนที่แบบอาจจะบำรุงหน้าไม่ถึง ไม่ได้มี Moisturizer ที่จะแบบเคลือบผิวอะไรขนาดนั้น ซึ่งทาออกมาแล้วอะต้องทาคอด้วยนะ เพราะมันขาวมากคุณแม่ คือดูเทียบกับส่วนอื่นฉันสิ ตัวต่อไปก็คือเป็นตัวเนี่ยนะคะ contour กับไฮไลท์นะคะ ซึ่ง love มาก อันนี้มาแบบเป็น liquid นะคะ เขาก็จะมีแปรงมาให้เลยนะทุกคน ซึ่งค่อยๆทา ตัวนี้เป็นของ Out of Office เจ้าดีเจ้าเดิมนะคะ ส่วนตัวนี้แป้งของ Carslan ค่ะ ตัวนี้จางหลิงเฮ่ออะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ คือฉันไปเห็นที่จีนแหละแก คือแบบว่าพอทาแล้วมันหน้านวลเหมือนแป้งนางฟ้า feel นั้นเลยนะคะ ใช้พัฟเขาก็จะมีความตึบขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าใช้แปรงปัดเนี่ยมันก็จะให้ความฟุ้งๆอะไม่ได้ตึบขนาดนั้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสเปรย์แบบ setting spray นะคะของ Pramy นะคะ มีขายในแอปส้มนะ ราคาดีมาก ฉีดแล้วคือกริบจริง ฉันชอบมากนะคะ ทั้งหมดฉันชอบทุกตัว